ดีเหมือนกัน อร่อยแบบงงๆ รสชาติมันคล้ายๆโชยุอ่ะ เป็นบัวลอยที่ดีที่สุดที่เราเคยกินมา ว้ายมันทะลักเลยอ่ะ มันกุ้ง มันกุ้ง ร้อนนะเนี่ย ร้อนอ่ะ หวานฉ่ำ Good morning พบกับ Tawinee คนดีคนเดิมนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาที่ไทยแล้ว โอ้ยต้องมาออกกำลังกายนะคะ ตื่นมาก็มาออกกำลังกายเลย เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเลยตอนอยู่ที่อังกฤษนะ ต่อไปเราจะไป treadmill สัก ห้า กิโลดีไหม เอาของอ้วนๆออกอะเพราะว่าไปอังกฤษนะกินแต่ของอ้วนๆ แล้วก็กินขนมฉ่ำมากแม่ สัก ห้า กิโล on treadmill บอก ห้า กิโลได้ ห้า กิโลจ้า โอ้สามสิบเจ็ด นาทีนะจ๊ะ burn ไป สี่ร้อยสิบหก แคล ว้าว แยกไม่ออกว่ามาออกกำลังกายหรือมาใช้กรรม กรรมที่กินเยอะไป กินแต่ของอ้วนๆ โอ้ย ไม่ไหว นี่จ้าการชดใช้กรรม เสียมาด้วยเหงื่อ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากร่างกายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำแล้วเราก็ไปทาน breakfast กัน breakfast ของเราก็คือช่วงเที่ยง ปกติเราทาน breakfast ช่วงเที่ยงไง ตอนนี้เราก็กำลังจะทาน breakfast กันนะคะ เรามาอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแม่บุญรอด เราเคยทำคลิปที่เอกมัยไว้แล้วนะ เขามีประมาณ สี่ หรือ ห้า สาขา แล้วสาขานี้นะคะ เป็นสาขาแรกอยู่ที่ซอยประดิษฐ์มนูธรรม ห้า เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปกินกันเลย ดูร้านเขาสิร่มรื่นอะร่มรื่นมาก ลูกค้าเขาเยอะนะ บรรยากาศของร้านคือร่มรื่นมาก เดี๋ยวเราไปดูว่าเขาทำขนมจีนทำขนมจีนทำก๋วยเตี๋ยวยังไง มีนกด้วย น้องนกอยู่ตรงนู้น อุ้ยกากหมู กากหมูน่ากินอยากกินอีกแล้ว เราสั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำมาแล้วนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็คือในเมนูเขาว่ามี มีขนมจีนเจ๊กด้วยนะ เขาเรียกว่าขนมจีนเจ๊ก เป็นเส้นขนมจีนต้มยำนะคะ คล้ายๆคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไหหลำอ่ะ คือทุกคนอาจจะเคยลองมาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวไหหลำก็คล้ายๆขนมจีน แต่เส้นอาจจะแบบว่ามีความแข็งกว่า texture อาจจะมีความแข็งกว่า แต่ขนมจีนอาจจะนิ่มกว่าใช่ไหม แต่เราไม่เคยลองขนมจีนต้มยำเลยนะ เดี๋ยวมาลองกัน เราก็จะมาออเดอร์ขนมจีนต้มยำอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ เรามาลองกันเลย จะเหมือนสาขา จะเหมือนสาขาเอกมัยหรือเปล่านะ แต่ดูสีอ่ะ ดูสีเหมือนสีเข้มกว่า ดูเข้มข้น มาลองเส้นกันก่อน อืม อร่อย ดูน้ำน้ำยำของเหมือนสโมกี้นิดนึงอ่ะ ขอทานน้ำก่อน ดีเลย ดีเลย แต่มีความเหมือนเผ็ดกว่าเอกมัยนะ ขอบคุณค่ะ ว้าว ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ เส้นขนมขนมจีนต้มยำนะจ๊ะ แล้วก็เกี๊ยวกรอบยำแห้งก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลอง นี่ก็จะเป็นเส้นขนมจีนแบบนี้นะคะ อุ้ยน่าสนน่าสนก่อนไหมและนี่ก็เกี๊ยวกรอบยำแห้งนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ มีเกี๊ยวแล้วก็ต้มยำ เป็นต้มยำ แล้วก็มีแคบหมู หมูแดง แล้วก็ถั่วนะจ๊ะ เรามาลองเกี๊ยวกรอบยำแห้งก่อนไหม เดี๋ยวขอบีบมะนาวนะ เราจะไม่ปรุงนะคะ บีบมะนาวลงไปเลย ลองกันเลย แล้วก็เอา หมูแดง แล้วก็เกี๊ยวจ้ะ หัวนิดนึง อืม กินเพลินเลยเนาะ แต่เราต้องใส่พริกไปอีก ลองเส้น หมูแดง มีหมูสับไหม ขอแคบหมูนิดนึง แล้วก็ถั่ว ขอถั่วนะ อืม รสชาติมันเหมือนกลิ่น หมักอะเพราะว่าเส้นขนมจีนเขาหมักกันใช่ไหม กับแป้งขนมจีนอะอืมรสชาติมันหมักแบบ fermented อะนะ เดี๋ยวขอกินซุป ต้องซดน้ำซุป อืมมันมีความหมักหมักเปรี้ยวๆอ่ะอร่อยแบบงงๆเหมือนกัน อืม เปรี้ยว เปรี้ยวเพราะว่าอ๋อเขามีผักกาดไงผักกาดดองอันเนี้ย มันก็จะทำให้น้ำมันเปรี้ยวแล้วก็รวมกับ เส้นขนมจีนอ่ะมันก็แบบว่าทำให้เหมือนมีรสชาติเหมือนมีความหมักๆนิดนึง อร่อยนะ อันนี้เป็นสูตรของใครอะคะสูตรก๋วยเตี๋ยว ของที่ร้านเป็นของคุณแม่ใช่ไหมคะอ๋อตอนนี้เขาท่านยังอยู่ไหมคะหรือว่ายังอยู่ ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเคค่ะค่ะ ค่ะ ก็เป็นสูตรของคุณแม่นะคะคุณคุณแม่บุญรอดแต่ตอนนี้คุณแม่บุญรอดไม่ได้อยู่ที่นี่นะคะอยู่ที่นครสวรรค์ และตอนนี้เราอยู่ที่ One Cool Avenue นะคะเราจะมาลอง Factory Cafe กันอันนี้ก็เป็นคาเฟ่ใหญ่เลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะให้รถไปก่อน เป็นคาเฟ่ใหญ่เลยแล้วก็ดูท่าทางคนจะเยอะนะจ๊ะ มาลองดูกัน นั่งข้างหน้าก็ได้นะลมเย็นดี ปลายฝนต้นหนาวลมเย็นดี เราจะลองกาแฟเหรอไม่รู้เหมือนกันก็ลองไปเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ
กาแฟนมคะ
อืมไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะแต่เดี๋ยวขอลอง Toxic แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะตัว toxic มันจะมีความ spicy ด้วยนิดนึงนะคะ
เป็น hot spicy
เอ่อมันจะมีความเป็น spicy แล้วก็ตัว citrus ของตัวเปลือกส้มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้นะคะเขาบอกว่าก็จะมีความแบบว่า spicy ด้วยก็จะมาลองกันนะเราไม่เคยกินกาแฟที่แบบว่ามีความเผ็ด
อันนี้เดี๋ยวเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ดูแก้วน้องหมาน้องแมวนี่น่ารักมากเลย อุ้ยน้องตัวนี้น้องตัวนี้เหมือนน้องมาม่า <laughs> เหมือนมาม่าน้องหมาของเรา น่ารักน่ารักแก้วน้องแมวก็มีนะดูดิน้องแมวสามสีอ่ะ น่ารัก ราคาก็คือตามนี้เลยจ้ะ นะคะคือสิ่งที่น่าสนใจก็คือทีรามิสุ blend นะคะก็สำหรับเอสเปรสโซ่นะ น่าสนใจมากเท่าไหร่นะหกร้อยนะจ๊ะหกร้อยบาท อันนี้นะคะคือทีรามิสุที่เราที่เราโชว์ไป มาดมสิ ไม่แน่ใจว่ากลิ่นมันจะยังไง มันก็หอมนะ แต่มันก็หอมแบบงงๆอ่ะ ก็คล้ายๆทอฟฟี่อะอย่างที่เขาเขียนไว้เลย แบบว่าพวกทอฟฟี่อะไรเงี้ย ขอบคุณค่ะ ได้มา และนี่นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะ Toxic หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ มี white citrus ด้วยนะ มาลองกันเลย อืมกลิ่นส้มหอมมากเลยอะกลิ่นส้มเตะจมูกมาก อุ๊ย อร่อยนะ ไม่รู้ว่าสำหรับเรานั้นรสชาติมันคล้ายๆโชยุอะ คล้ายๆโชยุแต่ว่าอร่อยนะเอา ส้มลงไปแล้วไม่เป็นไรเนาะ แบบว่าเป็นหวานหวานแล้วก็มีความกาแฟขมเหรอขมนิดเดียวเองอะแล้วก็ white citrus ก็คือแบบเตะจมูกมาก หอมมาก อืม อร่อยนะดูแบบว่า ดูแบบมีความโชยุโชยุนิดนึงเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เป็นโชยุโชยุแล้วก็ หอมหอมมันซ่าซ่ามีความซ่าของเหมือนแบบว่าเครื่องเครื่องเทศอ่ะ อืม อืม อร่อยโอเคถ้าถ้ากาแฟอย่างเงี้ยเราสามารถกินได้ Factory Cafe นะคะเราเคยทำคลิปแถวพญาไทแล้วเป็นสาขาพญาไทนะก็เข้าไปดูกันได้เลยจ้ะก็คือบรรยากาศแต่ร้านเนี้ยก็คือดูใหญ่นะสาขาเนี้ยใหญ่ดูใหญ่กว่าดูกว้างขวางและสาขาพญาไทอะคิวเยอะนักท่องเที่ยวเยอะมากเพราะว่ามันใกล้ๆกับ Airport Rail Link อะเนาะ แต่สาขานี้ดูโปร่งโล่งสบายดีอะ แล้วก็คิวไม่หนาแน่นนะจ๊ะก็มากันได้ที่ One Cool Avenue ก็กลับมาที่คอนโดของเราแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังจากที่กินแม่บุญรอดสาขาแรกนะคะ รู้สึกว่า สาขานี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ทานหวานเลยอ่ะ น่าจะชอบนะ แบบว่าไม่ทานหวานแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเขารสชาติอร่อยนะ ดูลูกค้าดูจากลูกค้าดีเยอะมาก เราชอบสาขาเอกมัยมากกว่า เพราะเราเป็นคนที่ติดหวานนิดนึงอะแต่คือเขาไม่ได้หวานแบบหวานจ๋าเลยนะคะ เป็นหวานของน้ำซุปต้มกระดูกหมูอะ อืมเรารู้สึกว่าเราน่าจะชอบสาขาเอกมัยมากกว่า เพราะว่าความที่ใกล้กว่าด้วย แล้วก็มีความหวานน้ำซุปต้มกระดูกหมูด้วย ส่วนสำหรับขนมจีนเจ๊กนะคะ ก็น่าสนใจนะ เรารู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนแบบว่าก๋วยเตี๋ยวไหหลำอะถ้าคนที่เคยไปกินนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวจีนแบบว่าเส้นขนมจีนไหหลำอะมันจะมีความแข็งมากกว่า คล้ายๆกับสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าเราชอบแบบว่าขนมจีนไหหลำมากกว่านะ ส่วนขนมจีนเจ๊กก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ ก็มันก็จะมีความเปรี้ยวๆ แล้วก็เหมือนของหมักของดองอะ่ะ ถ้าใครไม่ชอบของหมักของดองก็คือไม่ชอบเลย แต่เราอ่ะเราชอบนะ แต่เราคิดว่าเรา prefer ขนมจีนไหหลำมากกว่า ส่วน Factory Coffee นะคะ โอ้ กาแฟดีมากกับ White Citrus ก็คือดี เรารู้สึกว่าเราทานกาแฟของ Factory ได้อะ Factory Coffee นะคะ เป็นคาเฟ่เดียวอะที่ทำให้เราชอบกาแฟ และส่วนถ้าเป็นกาแฟที่แบบอเมริกาโน่หรือว่ากาแฟจ๋าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบนะคะ มันต้องมีส่วนผสมแบบ fruity fruity นิดนึงอะแต่เราก็จะพยายามหากาแฟที่เราชอบอีกต่อไปนะคะ Factory Cafe คือที่หนึ่งในดวงใจเรื่องกาแฟของทาวินี ผู้ที่ไม่ชอบกาแฟเลย ก็ขอมาพักผ่อนนะคะ นิดนึง แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปตะลุยกินกันนะคะ ขอ appreciate กรุงเทพก่อนหลังจากที่ไปอังกฤษมา ก็ถ้าใครอยากสอบถามเรื่องไปอังกฤษเรื่องทำวีซ่านะคะ ก็ติดต่อเรามาได้ เราจะทิ้งอีเมลไว้หรือว่าช่องทางการติดต่อเพิ่มเติมใน ไอ จี ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อมาได้นะคะ เราอะทำวีซ่าด้วยตัวเองนะคะ แบบเตรียมเอกสารแปลด้วยตัวเองทั้งหมดนะจ๊ะ ถ้าใครอยากสอบถามอะไรหรือว่าอยากจ้างให้แปลเอกสารก็มาได้นะคะ ทักมาได้เลยที่ใน ไอ จี ใน Facebook หรือว่าในอีเมล เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใน description ด้านล่างให้ค่ะ ราคาไม่แพง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วันผัดไทยนะคะ ก็ไม่ได้มีแค่ผัดไทยนะเขามีร้านหอยทอด แล้วก็มีร้านแบบเหมือนลูกชิ้นด้วยนะ อยู่แถว เอ็ม อาร์ ที ท่าพระนะคะ ก็เดินลงมาได้เลย แล้วตอนนี้นะคะ หิวมากแล้วเป็น dinner time ของเรานะคะ เรามาออเดอร์กันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ ค่ะ เออหนูออเดอร์ได้เลยหรือเปล่าคะ หรือว่าต้องอ๋อต้องจดนะคะ ได้ค่ะ เออทานนี่นะคะ ค่ะ โอเค อร่อย ดูหน้าตาน่าทานจ้ะอุ้ยดูดิ ระวังแมวดุ <laughs> ระวังแมวดุ เดี๋ยวเราขอตัวไปเขียนก่อนนะ คือเราอ่ะ ไม่ได้ชอบกินผัดไทยนะคะ อ๋อ
คนนี้ป่ะที่มานี่ป่ะ
อ๋อใช่ค่ะแต่แต่ไม่ใช่เขานะ
นี่เหรอ อ๋อแต่ไม่ใช่คนนี้เหรอ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ เขาเพิ่งโชว์เรานะคะ เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งที่มาทำวิดีโอกับร้านนี้นะคะ มากลับมาเรื่องผัดไทยกันต่อค่ะ คือเราอ่ะไม่ชอบกินผัดไทยเท่าไหร่นะคะ แต่เราก็กำลังมองหาร้านผัดไทยที่อร่อย แล้วก็ไม่ไม่ได้หวานจนเกินไปนะ ราคาคนไทยรสชาติคนไทยนะคะ แล้วเราก็มาเจอร้านนี้ ก็เรามาดูกันนะ เป็นครั้งแรกของเรา แต่ก็คือตากล้องผมบอกว่าที่นี่อร่อย ขอบคุณค่ะ ว้าว อันนี้ผัดไทยกุ้งสด หรือผัดไทยทะเล เอาผัดไทยกุ้งสดนะจ๊ะ หุยขอดมหุยหอมมากถั่ว ถั่วแบบว่าตีขึ้นจมูกเลยอะ เดี๋ยวมาลองกินกันเลย อย่าเสียเวลาเลยดีกว่า ใส่ถั่วงอก ใส่ต้นหอม หัวปลีนะจ๊ะ ขอแบบว่าเป็น โอ๊ยมันเหนียวนะ มันเหนียว <laughs> โอเค โอเค ฉีกได้อยู่ พริก นี่มะนาวบีบลงไป แต่เรายังไม่ปรุงอย่างอื่นนะ เราแค่เอาพริกกับมะนาว แล้วเราก็มาลอง ลองกินกันเลย อืม อร่อย อร่อยมาก แล้วก็กุ้งอ๋อขอบคุณค่ะ ของทะเลมาแล้วนะจ๊ะ ทุกคนมันหอมมากอ่ะ แบบว่ามันมันหอมลมควันนะหอมนี่ก็คือผัดไทยทะเล เราใส่ถั่วงอกแล้วก็หัวปลีไปแล้วนะ แล้วก็ปรุงรสไปแล้วนะจ๊ะ ดูสิ มีปลาหมึกกรอบด้วย อันนี้ก็ปลาหมึก ปลาหมึกดูดีเชียวนะ มา เรามา คนให้เข้ากันก่อน อืม อืมก็เหนียวอ่ะ เหนียวดีอ่ะ อืม ปลาหมึกดีอ่ะ ปลาหมึกแบบว่ากรุบกรุบอ่ะ เขามีเอ็นปลาหมึกด้วย ก็ไข่อ่ะ ไข่เขาแบบว่า มันแบบ burn burn นะเธอ แบบว่า แบบว่ากระทะอ่ะ smoky มาก ไม่ได้ over acting นะจ๊ะ มันมันจริงๆ ราคาไม่แพงเนี่ยนะคะ ราคา หกสิบ บาท ราคาเนี้ยเราว่าหาหาไม่ค่อยได้นะ กับผัดไทยที่แบบว่าดีขนาดเนี้ยแบบหอมกระทะมาก แล้วก็ smoky แล้วก็วัตถุดิบทุกอย่างคือแบบมันดีอ่ะ อืมกุ้งแห้งดีมาก ข้างๆร้านนะคะเขามีร้านบัวลอยด้วยเราไม่ได้กินบัวลอยมากกว่าสิบปีแล้วอะกินแค่ตอนเด็กๆอะเดี๋ยวเราจะมาลองบัวลอยไข่เค็มนะเราไม่เคยลองไข่เค็มมาก่อนอะแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะมี ว้าว อันนี้ก็กะทิใช่ไหมคะ กะทิสดนะจ๊ะ บัวลอยไข่เค็มราคาสามสิบห้าบาทนี่ไข่เค็มของเราและนี่ก็จะเป็นแป้งบัวลอยนะจ๊ะ เดี๋ยวลองไข่เค็มก่อนดีกว่า เราเป็นคนซุ่มซ่าม <laughs> โอเคไข่เค็มแล้วก็แป้ง อืม อืมกะทิหวานหอมอ่ะ แล้วก็แป้งแป้งบัวลอยเขาแบบว่าหนึบๆอ่ะ อืมโอเคนะแล้วไข่เค็มอ่ะให้ความหวานมันดูกลมกล่อมมากขึ้นอ่ะดูดีอ่ะ บัวลอยไข่เค็มคือดีมาก เคยกินแต่ไข่หวานนะไม่เคยกินไข่เค็ม อืม แล้ว texture ของไข่เค็มนะคะเขาก็จะมีความ ผมผมจะเรียกว่าอย่างไงมันจะไม่ไม่ได้แข็งอะไรเท่าไหร่คล้ายๆขนมเทียนอะความเค็มแต่ไม่ได้เค็มมากอะทุกคนแบบว่าเค็มกลมกล่อมอะ อืมอร่อยแป้งหนุบมาก แป้งบัวลอยคือหนุบ อืมอร่อย แล้วก็ที่หอมมากเป็นบัวลอยที่ดีที่สุดที่เราเคยกินมา อร่อยมากเดี๋ยวหนูขอถามคำถามหน่อยเปิดมานานหรือยังคะ
มากนานมากหลายปี
นาน ประมาณกี่ปี สามสิบปี
สามสิบปี
อร่อย
เพราะป้าหกสิบแล้ว
หกสิบแล้ว
ป้าหกสิบแล้วแล้วทำตั้งแต่ยังเป็นนักเรียนอยู่แสดงว่ามากกว่าสามสิบปีไหม
อ๋อ มา อายุเหมือนสามสิบหน้าเหมือนสามสิบเลย
ด้วยชมด้วยต้องมาบ่อยๆ
ได้ต้องมาบ่อยๆเดี๋ยวนุชมาอีกค่ะอร่อยมากมาต่อกับร้านอาหารนายมีนะคะอยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ยี่สิบเจ็ดนะก็อยู่ตรงปากซอยเลยแล้วนี่จ้ะ นี่ก็เป็นเมนูที่ เราไม่รู้ว่าเราจะสั่งอะไรนะแต่ต้มยำมันกุ้งน่าสนใจมากเพราะเราชอบกุ้งแล้วก็ชอบมันกุ้งนะจ๊ะเราต้องขอย้ายโต๊ะมานั่งข้างนอกนะคะเพราะว่าข้างในจะมีเสียงรบกวนนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็บรรยากาศแบบว่าริมถนนอะมันก็ได้ฟิลไปอีกแบบนะ ลมเย็นๆนะจ๊ะลมต้อนรับหน้าหนาว Tomyumkung มาแล้วนะจ๊ะมาดูสิ มาดูนะต้มยำมันกุ้ง ไม่ใช่กุ้งอย่างเดียวนะคะมีมันกุ้งด้วยอุ้ย ดูดีเลย ดูดีเชียวนะ โอ้ยน้ำลายไหลละมันกุ้งก่อน ว่าจะเป็นยังไง นี่นะจ๊ะ อืม เปรี้ยวมาก แบบว่าเปรี้ยวเปรี้ยวต้มยำเลยอะแล้วมันกุ้งมันทำให้แบบว่า คามนิดนึงอะ อืมขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ผัดผัก ผัดผักรวมหมูกรอบนะจ๊ะนี่เขาใส่ถั่วลันเตาไปด้วย ดูดีเชียวนะ อืม กลับมาที่ Tomyumkung กันต่อยังอธิบายไม่เสร็จเลย คือ Tomyumkung อ่ะเปรี้ยวจะนำเลยนะคะแบบเปรี้ยวต้มยำเลยอ่ะแล้วก็มันกุ้งอ่ะมันจะทำให้น้ำยำอ่ะกลมกลมกล่อมมากขึ้นมาลองหมูกรอบกัน อันนี้ก็เป็นผัดผักหมูกรอบนะคะ แต่เราจะ มีผักอะไรเอาเอาผักอันนี้ก็ได้ดอก ดอกกระหล่ำนะจ๊ะ เป็นคำใหญ่ๆเลยหมูกรอบที่เราเห็นข้างในอ่ะดูดีมากอ่ะ อืม มองหมูกรอบ เราได้ชิ้นที่มันเหนียวอ่ะชิ้นที่มันไม่ได้ติดหนังอ่ะมันก็เลยดูเหนียวอ่ะ อืมแต่เขาทำซอสอร่อยมากเลยนะ แบบว่ากำลังดีอ่ะแบบเค็มหวานกำลังดี อืม อืมน้ำซอสเขาดี เรากินซุปยังไม่สะใจนะคะมาดูกุ้งกันดีกว่ามาลองกุ้งกันเลยอันนี้ก็คือ ส่วนที่ดีที่สุดส่วนที่อร่อยที่สุด อืมมาลองเลยมันกุ้งจ้า อืม ครีมมี่มากอร่อย มันกุ้งกับน้ำยำคือแบบว่าน้ำต้มยำนะคะไม่ใช่น้ำยำเข้ากันดี มามาเลยมาเลยนี่มันกุ้งน้ำยำแล้วก็เนื้อกุ้งนะจ๊ะ อืม แล้วก็เอาเข้าปาก อืม อืมมันกุ้งดีมาก อืมแล้วนี่ก็กุ้งกุ้งทอดกระเทียมนะคะเรียกว่าอะไรกุ้งผัดกระเทียมหรือกุ้งทอดกระเทียมเฮ้ยดูน้ำจิ้มดิน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาโอเคนะดูดิดูดูดีเลยนี่จะตาของกุ้งทอดกระเทียม ดูชี่ มันดีไหม มาเลยจ้าเอาหัวก่อนเป็นอันดับแรก น้ำลายไหลอ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ยนะมันกุ้งมันกุ้งร้อนนะเนี่ย ร้อนอ่ะ อุ้ยน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาดูดีมากเลยนะมาดูกันว่ามันจะดูดีเหมือนหน้าตาไหม อืม มันดีอ่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกครั้งนึงนะ อืม อืมคือก็คือแบบว่าเปรี้ยวหวานอ่ะ อืมโอเคนะดีดี อันเนี้ยกลิ่นกระเทียมกลิ่นพริกไทยอ่ะ คือแบบว่าตีขึ้นจมูกเลยอ่ะ มันดีมาก อืมอร่อยเลย ใครที่ชอบทานของทอดอ่ะ คือแบบสวรรค์เลยนะ อืมกลิ่นพริกไทยกลิ่นกระเทียมคือแบบว่า powerful มาก หวานฉ่ำ
ห้าร้อยเจ็ดสิบจ้า
ห้าร้อยเจ็ดสิบนะจ๊ะ เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เปิดตอนที่ท่าประจันก็ประมาณกี่ปีแล้วเปิดกี่ปีแล้วพ่อสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบสิบเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
ค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวนะห้าร้อย
อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ Tomyumkung อร่อยมาก
ค่ะ
ตอนนี้อิ่มมาก อิ่มไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ นี่นะคะ ร้านนายมีซอยอรุณอมรินทร์ยี่สิบเจ็ด นะ มาได้ ก็นี่นะคะ เราก็ขอจบ vlog นี้ไปกับท้องที่แน่นของเรานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วพบกับ Tawinee คนนี้ใหม่ได้ในคลิปหน้าเราจะไปไหนโปรดติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ see ya.